อันนี้ป้าก็เก็บภาพ ไว้เป็นที่ระลึกนะคะ ว่าการทำบ่อน้ำตกหน้าบ้านของป้าครั้งนี้ทำแบบมาตรฐานเลยนะคะ ก็คงจะได้ตกแต่ง สวยงามแล้วก็ไม่ขาดน้ำนะคะ ทั้งฤดูทุกฤดูกาลนะคะ ก็เราเอาน้ำเติมมันก็จะมีน้ำตกอยู่ตลอด ทำให้เราสามารถอยู่เย็นเป็นสุขนะคะ หมดแล้วบอกคะ อ๋อ
ตำไปหัวเลย
ตอนนี้
ฮะ บ้าสื่อหันมีต้องพัน เครื่องกรอกมันอันนั้นบ่เซ็งไปขาวมันกรอกมันอันนั้นใส่ให้
ช่างก็กำลังสมปูนเพื่อแต่งขอบบ่อนะคะ
ส่วนเอาหอนจุดมันมา บักโจกบักโจกจังว่าบักโจกขวนใส่บักโจกสันบักขวนใส่บักกี้เท่ต้องหันข้าวเดียว
<laughs> เบิ่งน้ำหนองแพอันที่ <laughs> เบิ่งน้ำสร้างแพนั่น เขาไปกัดติดตามให้แน่ กระท่อมชมจันทร์ channel ค่ะ
กี้บ่เห็น
กุ้งจีบ่เห็น
กี้บ่เห็น
บ่เห็นกุ้งจี
ผู้เอาดิพี่ผู้เนี้ย
ตอนนี้นะคะ ช่างก็กำลังผสมปูนอีกเพื่อที่จะเสริมขอบบ่อนะคะ อันนี้ป้าให้ดูต้นลำไยตอนแดดส่องนี้จะเห็นไหมเนาะนี่ดอกลำไยถ้าไม่ใช่ลำไยโทษทีลิ้นจี่นะคะ ลิ้นจี่ออกดอกเยอะมากเลยปีนี้แต่ก็ไม่รู้นะว่าเขาจะติดลูกไหมก็พยายามรดน้ำอยู่นะ แต่ว่าเราก็ไม่ได้ให้ปุ๋ยบำรุงอะเนาะอยู่ตามมีตามเกิดนะคะ ก็ให้น้ำไป แต่ก็ไม่รู้เนาะ
โทรมาอย่างนี้ โทรมาแล้วก็ตัดเนี่ย
ตั้งหันมาได้เลยครับ
ช่างก็กำลังทำความสะอาดให้นะคะ จากปูนที่ หล่นใส่ทางนะคะ ก็ ช่างก็ทำความสะอาดให้แล้วก็ต้องรอให้ปูนแห้งก็ค่อยมาตกแต่งต่อนะคะ ช่างก็ทำความสะอาดให้อย่างดีเลยนะคะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวปล่อยยึดไหไว้
น่าจะเป็นอะไร แต่อีทอีที่อยู่ เกิดแล้วเสีย
ตรงนี้ก็กำลัง เทเสริม กำลังผสมปูนเทเสริมขอบบ่อนะคะ ช่างก็กำลัง เก็บงานดูแลความสะอาดให้นะคะ <laughs> มีเสียงคนน้อยด้วย <laughs> โอเค ตอนนี้ป้าพามาอัปเดตนะคะ ช่างก็กำลัง ตกแต่งขอบบ่อนะคะ เดี๋ยวป้าไปมุมนู้นนะคะ จะได้เห็นชัดๆเนาะ
น้องไปแล้ว
นะคะ ป้าก็พามาดู ช่างกำลังตกแต่งขอบบ่อแล้วนะคะ
ยิ่งใส่ ยิ่งพอมึงเลย
ว่าน้องคนกำลังนอนเสียวอยู่ ย่างคนไปเตะ ห้ามเท้าไม่เงียบ ได้
เบิ่งเบิ่ง
กำลังเริ่มสวยแล้วค่ะทุกท่าน ป้าก็พามาดูป้าก็ตอนนี้ทำงานอยู่ที่บ้าน ป้าก็มาอัปเดต งานของช่างที่ทำบ่อน้ำตกนี้เป็นระยะระยะนะคะ คุณลุงก็ไปภาระธุระไปทำงานของคุณลุง นี่นะคะป้าพามาดูใกล้ๆเนาะอันนี้นะคะนี่ก็คือ
เออใช่ชอบ
เป็นขอบบ่อที่ช่างทำให้ระยะห่าง
โอ้ยหมดใจพ่อสอบดอกใต้ตัวนี้
หนานะคะ ก็หนาอยู่นะคะ
มันสิเหลือแล้วเนาะ แต่งจะหันไป
นี่นะคะป้าก็ให้ดูขอบบ่อที่ ช่าง ความหนานะคะให้เห็นความหนาของขอบบ่อนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ โอ้ <laughs> ทางโน้นก็กำลังผสมปูนมาเรื่อยๆนะคะ
สั้นเห่าบะ
ทีมเวิร์กมากเลยนะทีมงานนี้ช่างเยอะนะคะ ก็เป็นงานที่ก็จะค่อนข้างจะ ทำกับหินกับปูนทรายก็จะหนักอยู่นะคะแต่ หลังจากที่ก่อเสร็จแล้วก็เหลืองานตกแต่งงานของช่างนะคะ นี่นะคะป้าก็มาอัปเดตการ ทำขอบบ่อนะคะ การเทการแต่งขอบบ่อ กำลังใกล้จะเสร็จแล้วนะคะป้าก็มาอัปเดตให้ดูนะคะ